สวัสดีค่ะเด็กๆป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูส้มนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราจะมาทบทวนการคูณนะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนกันค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะ ข้อแรกเศษห้าส่วนแปดค่ะเด็กๆ เศษห้าส่วนแปดคูณเศษเก้าส่วนสี่เรามาทบทวนกันค่ะทำอย่างไรคะ วิธีทำใช่ไหมเด็กๆทำยังไง เราต้องเอาตัวบนคูณกับตัวบนใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวล่างคูณกับตัวล่าง เศษห้าส่วนแปดคูณเศษเก้าส่วนสี่นะคะ เราก็เอามันมาปะกันเลยนะคะ บนคูณบนก็คือเอาห้าคูณเก้าส่วนด้วยแปดส่วนสี่แต่ครูบอกเด็กๆว่าอ่ะส่วนด้วยแปดคูณสี่แต่ครูบอกเด็กๆว่าก่อนที่เด็กๆจะคูณกัน ให้เด็กๆลองดูก่อนว่ามันสามารถทำตัวให้เล็กลงได้ไหม การทำตัวให้เล็กลงก็คือหาจำนวนมาหารมันใช่ไหมคะว่าหารลงตัวหรือเปล่า หารได้ไหมทั้งบนและล่าง ถ้ามันไม่มีเด็กๆก็เอามันมาปะกันได้เลยถูกไหมอ่ะอันนี้เด็กๆลองพิจารณาสิคะ ถ้าเรา <coughs> ถ้าครูจับคู่ห้ากับแปดมีใครที่หารทั้งห้าและแปดลงตัวไหม ไม่มีนะคะ ถ้าครูจับคู่ห้ากับสี่มีเลขอะไรที่หารทั้งห้าและสี่ลงตัวมีไหมคะ ไม่มี ถ้างั้นครูเปลี่ยนคู่ใหม่ค่ะ ครูจับคู่สี่กับเก้าบ้างนะคะ ได้ไหมคะ ก็ไม่มีใครที่หารเก้ากับสี่ลงตัวเช่นกัน แล้วถ้าเกิดครูจับคู่เก้ากับแปดล่ะคะ มีใครหารได้ไหมคะ ก็ไม่มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็คูณกันได้เลย จะได้อะไรคะ ห้า เก้าก็เป็นสี่สิบห้า แล้วก็ส่วนแปด สี่ สามสิบสอง เอ๊ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ เศษเกิน เราสามารถทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ก็ด้วยการเอา สี่สิบห้า ตั้ง ครูขอเขียนต่อตรงนี้นะ เพราะเขียนข้างล่างมันไม่พอนะคะ สี่สิบห้า ตั้งหารด้วย สามสิบสอง ได้กี่ครั้ง เด็กๆได้หนึ่งครั้ง เหลือเศษเท่าไหร่คะ เหลือเศษ สิบสาม ส่วนล่ะ ก็เป็นส่วน สามสิบสอง เหมือนเดิม หนึ่งตัวนี้ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ เด็กๆ เวลาเขียนห้ามยกไปข้างล่างหรือห้ามเฉียงขึ้นไปข้างบน ต้องอยู่ตรงกลางนะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่หนึ่งผ่านไปไม่สามารถตัดได้ใช่ไหมคะ ไม่สามารถทำตัวให้เล็กลงได้ เราก็ปะกันได้เลย ทีนี้เรามาดูข้อที่สองค่ะเด็กๆ เศษแปดส่วนสิบห้า เศษแปดคุณครูก็วิธีทำเหมือนเดิม เด็กๆดูวิธีทำให้ดีแล้วคิดตามไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เพราะว่าวิธีทำเนี้ยเด็กๆจะต้องเอาไปทำต่อนะคะ เศษแปดส่วนสิบห้าคูณเศษห้าส่วนสองจะเท่ากับเท่ากับอะไรคะ แปดคูณห้าใช่ไหมเอาบนคูณบนด้วยสิบห้าคูณสองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็ลองจับคู่ดูสิคะว่าเราเอาอะไรจับคู่กันได้บ้าง แล้วมันมีตัวหารได้ลงตัวอ่ะครูส้มจับคู่แปดกับสิบห้า มีใครหารแปดกับสิบห้าได้บ้าง มีไหมคะ ไม่มี ครูส้มเปลี่ยนใหม่ เอาสิบห้าไปจับคู่กับห้าบ้าง มีไหมคะ ใครหารได้ทั้งห้าและสิบห้าลงตัว ใครเอ่ย ห้านั่นเอง ห้าอะไรได้ห้าคะ ห้าหนึ่งห้า ห้าอะไรได้สิบห้าคะ ห้าสามสิบห้า ครูส้มใช้ปากกาสีเดียวกันเพื่อเป็นการบอกว่า อันนี้ครูใช้คู่นี้ตัดกัน เด็กๆจะได้ไม่งงนะ อ่ะ ต่อไปข้างล่างเนี้ย ตอนนี้ครูส้มจากสิบห้าครูส้มเหลือสามแล้วนะ ข้างบนเหลือแปดกับหนึ่ง เอ๊ะ ดูสิ เราจับคู่ใครได้ที่มันสามารถมีตัวมาหารได้ลงตัว ครูส้มเห็นแล้ว ครูขอจับคู่แปดกับสองแล้วกันค่ะ ครูเห็นว่ามันมีสองที่หารทั้งสอง แปดลงตัวใช่ไหมคะ ครูส้มก็เอาเลย เอาอะไรหารกันล่ะ เอาสอง สองอะไรได้สอง สองหนึ่งสอง ต่อไปสองอะไรได้สี่คะ สองสี่ อ่า สองอะไรได้แปด สองสี่แปด นั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้ข้างบนก็เหลืออะไรคะ เหลือสี่ เหลือหนึ่ง ข้างล่างเหลือสาม เหลือหนึ่ง ทำอะไรกันอยู่คะ คูณกันอยู่ เด็กๆก็คูณกันได้เลย เพราะตัวมันเล็กลงแล้วใช่ไหมคะ เราเอามาปะกันได้เลย เพราะฉะนั้นตัวบนก็เอาสี่คูณหนึ่งได้สี่ ตัวข้างล่างก็เอาสามคูณหนึ่งก็ได้สาม เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ ทำอะไรต่อได้ไหม ถ้าทำได้ให้ทำ ตัวที่เราได้มาจะเห็นว่ามันเป็นอะไรคะ จำนวนอะไร เศษเกินใช่ไหม เป็นเศษเกิน เราก็ต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ เด็กๆจะหยุดแค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าเวลาสอบเด็กๆจะได้คะแนนไม่เต็มนะ ถ้าทำต่อได้ควรทำค่ะ อันนี้ทำให้เป็นเศษเกิน เอ๊ะ ทำให้เป็นจำนวนคละใช่ไหม เด็กๆก็เอาสี่ตั้ง ตัวบนตั้งแล้วหารด้วยตัวล่าง สามอะไรได้สี่ สามหนึ่งสาม เหลือเศษหนึ่งส่วนสามเหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะ ยากไหมคะ นี้เป็นการทบทวนนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจับคู่แล้วมีตัวมาตัดได้ ให้ตัดมันซะก่อนนะคะ มันจะได้ตัวเล็กๆ แล้วเราก็จะได้คูณกันง่ายขึ้น ไม่งั้นนะ เด็กๆต้องคูณเลขเยอะ แล้วมันก็จะมีโอกาสในการผิดเยอะมากเลยนะ อ่ะ ทีนี้คุณครูทำให้ดูไปแล้วสองข้อ ต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วค่ะ เด็กๆทำลงไปในสมุดนะ เขียนเหมือนเดิมค่ะ เขียนวันที่ วันนี้เป็นวันที่วันพุธที่สิบสี่แล้วใช่ไหม เด็กๆก็เขียนวันที่ แล้วก็เขียนว่าแบบฝึกหัดเรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน แล้ววงเล็บให้ครูด้วยนะคะว่าหน้าที่ ยี่สิบแปด ครูส้มจะได้จำได้ จะได้ตรวจถูกว่าเด็กๆไปเอามาจากไหน เผื่อเด็กๆลอกโจทย์ผิด ครูส้มจะได้ไปดูโจทย์นะคะ อ่ะ เด็กๆเขียนตรงนี้ลงไปนะ แล้วอย่าลืมเขียนคำสั่งนะคะว่าแสดงวิธีหาผลคูณ แสดงวิธีหาผลคูณนะคะ เด็กๆ มันมีให้เลือกทั้งหมดหกข้อ ครูส้มใจดีให้เลือกสามข้อค่ะ เด็กๆจะเลือกข้อไหนก็ได้ค่ะ ที่เด็กๆคิดว่าตัวเองทำได้ เลือกข้อที่คิดว่าตัวเองทำได้นะคะ สามข้อ ข้อไหนก็ได้นะเลือกมาสามข้อ แสดงวิธีทำเหมือนที่ครูส้มอธิบายไปเมื่อกี้เลยนะคะ เขียนเหมือนกันเลย แค่โจทย์ไม่เหมือนกันนะคะ ลองทำดูนะ เอ๊ะ ใครทำหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ งงเหรอ ไม่งงนะ ถ้างงย้อนกลับไปใหม่นะ แล้วก็ลองฟังอีกรอบ ฟังแล้วคิดตามด้วยนะ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียว ไม่ฉะนั้นเด็กๆก็จะไม่เข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้ครูดูด้วยนะ เดี๋ยวในวันศุกร์เนี่ยครูส้มจะทวงการบ้านใครที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ โอเค สำหรับวันนี้ครูส้มก็ลาไปก่อนฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ